REVO สี่ประตูยกสูงนะผ่อนถึกๆซ้ำตัวเตี้ยนะได้ตัวสูงแต่ผ่อนเท่าตัวเตี้ย สนไหมจ๊ะนะมาทางนี้นะ สองจุดสี่ เจ พัทปีสองพันสิบเจ็ดนะฟรีดาวน์ผ่อน สี่พันห้าร้อย บาท นี่ล้อ อาร์ ที สามศูนย์ นะ โซสักหน่อย โซสักหน่อย นอกจากจะซิ่งแล้ว รถคันนี้ก็สามารถรับงานได้ด้วย
อะไรพี่
รับอุดยุงนะทั่วประเทศไทย <laughs> ไม่ต้องใช้ตัวพ่นยุงเลย บ้านใครยุงลายเยอะ เดี๋ยวไอ้เสมรถซิ่งจัดให้ นะบริการถึงที่นะเอาคันนี้ไป นะแปลงมาเป็นปุ่มพุชสตาร์ทเลขไมล์เท่าไหร่ไมล์เท่าไหร่
แสนสาม
แสนสามดิฟฟี่หกตัววัดบูทตัวหนึ่ง นะ เท้าตากผ้าก็มี โอ้แต่งเสด็จเสดวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหวานเจี๊ยบ ได้ตัวสูงผ่อนเท่าตัวเตี้ย ซื้อไม่ซื้อ
ซื้อ
ชอบไม่ชอบ
ชอบ
สี่แสนกว่าบาทผ่อนเดือนแรก นู่นเลย ปีหกเจ็ดนะเดือนมีนาปีหกเจ็ดค่อยผ่อน หกเดือนแรกผ่อนสี่พันห้าหลังจากนั้นผ่อนราคาเต็มที่แปดเก้าพัน นะฝากระโปรงคาร์บอน โอ้โห โคตรสวยอะวัยรุ่นเลยเต็มระบบ นะล้อ อาร์ ที สามศูนย์ นะ โอ้ยังสวยภายในสะอาดหมดจด ได้ตัวสูง แต่ว่าเหมือนซื้อได้ตัวเตี้ยราคาเท่ากัน เป็นคุณจะเลือกตัวเตี้ยหรือตัวสูง
ตัวสูง
ได้ตัวสูงแต่ก็ได้ตัวเตี้ยเหมือนเดิมเพราะมันเอามาโหลดเตี้ยแล้ว <laughs> แต่ถ้าซื้อตัวเตี้ยคุณจะได้ตัวสูงเพราะว่าเอาดีดขึ้นอีก <laughs> คนไทยมันชอบเป็นอย่างนั้น <laughs> อ้าวพิมพ์ก็ว่าสุดสุดสุดมันสุดยอดเลยดีครับไอเสมรถซิ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋า